หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่ากระดาษแผ่นนี้คืออะไร อันนี้คือคือกระดาษกันกรดเราจะมาป้องกันนะครับไม่ให้รูปเนี่ยมาชนกันนะครับ เมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยชาวต่างชาติเองนะครับก็จะเอารูปเหล่านี้คือรูปมีอยู่สองหน้านะครับเขาก็พยายามจะขายนะฮะก็คือจะเรียกว่าการชำแหละอัลบั้มออกเป็นทั้งสองหน้าขาย เราจะเห็นอัลบั้มที่เต็มๆอย่างเงี้ยหายากมากนะครับคนถ่ายเนี่ยเป็นชาวเยอรมันนะชื่อ จี อาร์ Lambert สมุดภาพเล่มนี้ครับมาถ่ายในประเทศสยามเรานะฮะตั้งแต่สมัยช่วงประมาณปี สองสี่สามสี่ ถึงไม่เกิน สองสี่สามเจ็ด ที่เราบอกว่าไม่เกินเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีหลักฐานว่า จี อาร์ Lambert เนี่ยเข้ามาเมืองไทยช่วงไหนนะครับแล้วก็ในอัลบั้มนี้เนี่ยเป็นอัลบั้มที่มีภาพของสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรญาหิตด้วยนะครับพระองค์ท่านเป็นมงกุฎราชกุมารพระองค์แรกของสยามนะครับคือสมัยก่อนหน้านั้นเนี่ยตำแหน่งรัชทายาทเนี่ยจะตกอยู่กับวังหน้าหรือกรมพระราชวังบวรนะครับรัชกาลที่ห้าท่านก็ทรงตั้งมงกุฎราชกุมารขึ้นมานะฮะแทนที่วังหน้านะครับแล้วนะครับผมก็มีภาพของสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรญาหิตเป็นมงกุฎราชกุมารพระองค์แรกของสยามนะครับแต่ว่าท่านได้สวรรคตตอนอายุยังไม่เยอะนะครับอายุไม่ถึงสิบเจ็ดพรรษานะครับก็มีการแต่งตั้งเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธหรือว่ารัชกาลที่หกในเวลาต่อมาขึ้นเป็นมงกุฎราชกุมารแทนนะครับอัลบั้มนี้อยู่ในยุคสมัยของสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรญาหิตนะครับเป็นมงกุฎราชกุมารเราจะเห็นว่าจะมีภาพถ่ายตอนที่ท่านเสด็จรับซาเลวิชนะครับหรือพระเจ้าซานิโคลัสที่สองที่พระราชวังบางปะอินสมัยนั้นเนี่ยเป็นช่วงปี สองสี่สามสี่ เราจะเห็นว่าก็จะมีภาพพระบรมฉายาลักษณ์นะครับของรัชกาลที่ห้าและสมเด็จพระพันวษาด้วยซึ่งเป็นพระราชมารดาของพระองค์ท่านนะครับในเล่มนี้เล่มนี้เนี่ยความพิเศษก็คือว่าจะเป็นภาพถ่ายนะฮะที่มีความหลากหลายนะครับก็คือว่ามีทั้งเรื่องของพระบรมวงศานุวงศ์มีเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของชาวสยามนะครับวัดวัง นะฮะตลอดจน ผู้คนต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของบ้านเรือนราษฎรริมน้ำคลิปหน้านะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องว่าแต่ละหน้าเนี่ยแต่ละภาพเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ